สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน
ลาไป
สบายดีป้าลุงคิงคำ
สวัสดีป่าลุง
คิงคำมัน อยากเบิ่งที่นอนพี่น้อง
งามไหม
ป้าทิพย์เพิ่นสิซื้อกับลุงลู่สิซื้อให้
แต่มันบ่มีเหล็กครับ
มันหา
ครับ
ฮะ
สี่ปัญหาครับตัวนี้
วาย
บ่มีเหล็กบ่มีโลโซ่เป็นแผ่นยางพารา
ตัวไหนถูกสุด
ตัวนี้ครับ สีครับ
โอ้
นอนได้หนาเดียว หนึ่งสอง
ราคาสองพันปลายนะบ่มีเนาะ
บ่มีครับ
อ๋อบ่มีอยากได้รุ่นแบบบ่แพงหั้นนะสองพันกว่าบาท
โอ้สองพันกว่าบาทบ่มีตัวนี้มาแต่อุดรเลยเนี่ยบ่แม่นของผมครับ
อ๋อ
นอนบ่ฮอดบ่แอบบ่มีเหล็กบ่มีโลโซ่
เออมาแตะวันสดๆเนาะ
แม่นครับตัวนี้ฮักงอได้เลย เปลี่ยนได้ แผ่นยาง
อยากได้แบบ
เอาบ่ได้ลบกัน
อยากได้แบบ สองพันกว่านะเงินบ่หลาย
โอ้สองพันกว่า
<laughs>
ตัวภาพตัวเอาตัวภาพบ่
บ่
ภาพได้มี
อยู่ไส
เนี่ยอยู่เรื่องนั้น
ทำได้ช้าทำแล้วปะจ๊ะ
บ่สองภาพของอุดร สามภาพของ อ่าตัวใหญ่
เออสองพัน
ยาง
สองพันกว่าพี่น้อง
อืม
สองพันเอ็ดพุ่นน่ะ
สองพันเอ็ด
สีชมพูเลยสัก
เอาเอาให้อยู่ดอกครับตอนเช้ามา
สีชมพูอยู่บ่
มันมีแต่สีฟ้าเนี่ย
พี่น้องฝั่งไทยได้มาขายสีฟ้าบ่นะ
อืมเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเพราะว่าสีนี่สวยกว่า
แม่นอยู่เออสีฟ้า ตัวตัวชมพูตัวนั้นเด้ซะ
ชมพู่มันเป็นอันนั้น มันมีของอุดรของแกงโดนเด้อมันบ่คือกัน
ฮะ
ว่าที่นอนตัวนี้มันมีของบันแกงโดนเพิ่นเฮ็ดเองก็มี
อ่ะของวัดเก่งโดนก็มีแล้วอ่ะ
บ่
นี่แต่ว่ามันราคาถูกกว่า มันนอนได้บ่หลายปีอันนี้มันห้าหกปีก็ได้สบายสิบปีทำน้อยๆนอนนี่ ใส่ผ้าปูหกฟุตได้
หกฟุตได้บ่
แม่นได้หกฟุตสำคัญกับตัวใหญ่เนี่ย สีนี่มันสวยก็เลยเอาลงมาให้เดี๋ยวสีฟ้ามันมีสองตัวนั่น
บ่เขาน่าว่าสีนี่แหละ
เออสีนี่มันจะบ่เปื้อนนะได้
อืม
สีฟ้าบ่ไหวว่ะ
สองพันเนาะ
มาเดี๋ยวเอาสองพันกับสองเอาตอนเช้ามา มันบ่ได้ยังบ่ทันได้เลยแทนบ่ได้ค่าน้ำมัน
โอ้ย มันกระทบนอนเอา
อยู่ไสมีปั๊มน้ำมันเนี่ย
บ่มีได้
บ่มีนะ
บ่มีแล้ว
นู่นน้ำมัน
มีแต่ในห้างค่ะ
ปั๊มใหญ่ได้ใช่ไหมโอ้ยอันนี้บ่เป็นปั๊ม
โอ้อยู่ลุ่มนี่
เออ
ราคาปั๊ม
อยากใส่ปั๊มน้ำมันอยากเบิดแล้ว
ทาง
ไปจากไปจะ
ทาง ทางดำหมดแล้วน้ำมัน
บ่ลงไปนี่มีปั๊มอยู่บ่
บ่มีแต่ทางดำ
บ่ลงไปเรื่อยๆนี่ประมาณ
มีมีมี
สามสิบกิโลนี่ได้ไปฮอดอยู่
โอ้ยกายกาย
ที่ออกตัวนี้ก็จะ
บ่แม่น บ่ฮอดสามสิบประมาณสิบกว่า
จะสิออกไปทางไหน
สิไปนะ
บ่ข่อยอยากลงไปแถวหนองบัวนี่มีปั๊มบ่
เออ
เออบ้านหนองบัวน่ะมีอยู่
เออ
มีอยู่แถว
อยู่บ้านคึมสว่างเด้อ
สามรถมันไปได้อยู่สามสิบกิโล
อยู่คึมสว่างมีอยู่ปั๊มน้ำมัน
เออได้อยู่
จ้าจ้า
โดย
เดี๋ยวจะจ่ายเงินเพิ่นสองพัน
ครับเอาไว้ใส่ครับนี่เขากับสีบาทเลย
บ่
บ่
นี่
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวสิได้เสียไว้เองก็ได้
สิย่อเองสิย่อเองสิไว้ใส่ปกติไว้เอง
ครับครับครับ น้ำมันเราใส่
เพิ่นรุ่นให้สองพันพี่น้อง มาผู้เดียวบ่
แม่นครับเพราะว่าเจ้าของเพิ่นบ่มา
จากอ่ะอ๋อ
เจ้าของรถเพิ่นบ่
มาจากฝั่งไทยเลยบ่
มาแต่อุดรพุ่นละแล้วมาเช่ารถเขาอยู่นี่แหละ
มามาเอิงเล็ก
อืม
ความบริหาร อันมา
อย่าเฮ็ดนะลูกแม่ไทย
มันอยู่พี่ก็หลายปีแล้วแต่ว่าเฮาสิ้นเดือนเฮาก็กลับ
โอ้ ถ้าเขามานอนอยู่เฮือนมื้อแลง อ่าก่อนอื่นก็ขอบใจป้าถีบกับลุงลู่เด้อ ที่
กับลุงลูเด้อที่ชื่อที่นอนให้น้องกินข้ามให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ป้าทิพย์กับลุงลู่เนาะ ซื้อให้คิงคำ ให้ให้ของขวัญคิงคำ พอให้คิงคำมันมีกำลังใจสู้ มื้อนี้ป้าทิพย์กับลุงแพงส่ำใด ใหญ่มากก็ เบิ่งแยงป้าทิพย์กับลุงลู่เด้อ
โดย
ป้าทิพย์ ซื้อให้เป็นของขวัญเพิ่นบ่มีอันที่นอนก็เลยป้าทิพย์ซื้อให้ ก่อนที่แม่สิไปทำงาน เพิ่นก็อยากให้หลานได้อยู่สบายก็ขอบใจลุงกับป้าหลายๆเด้อที่เมตตา คิงคำเนาะแล้วก็ครอบครัวเฮามาโดยตลอด ให้สุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนมันยืนมันยืนเด้อเด้อ เด้อกับอ้ายเนาะกิจการงานก็ขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างที่ ปรารถนาเนาะ มันเป็นสองภาพเอาภาพให้ป้ากับลุงเบิ่งด้วยค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนำพี่น้องที่คอยเบิ่งคอยชมเฮาเนาะ
ถ้าอยากนอนคนเดียวกันนอน
ที่คอยสนับสนุนคอย ช่วยเหลือมาโดยตลอดก็ขอบคุณหลายๆ อันนี้เป็นสองภาพอ้าวอาหารขึ้นจังซี่ อาหารขึ้น เทิมแปลว่า เพิ่นว่ามันสิกุ้มเพิงพี่น้องมันสิบ่โยก ถ้าอยากนอนใหญ่ๆก็เอาลงถ้าอยากนอนน้อยๆก็พับขึ้น ซื้อแล้วได้เนี่ย สองพัน
งามแท้
งามบ่ ถ้าแม่มาเลย
สบายดีพี่น้อง
นั่งดู
สอง มันเป็นผับบ่
อืมพับก็ได้
เออ วางอันคือว่าอัน ท่านปลายบ่แม่นบ่แบบบ่ทอง
จังได๋มันขึ้นราคา
สองพัน
อันนี้มันมันนุ่มได้ไหม
ใครซื้อให้
ประทีปกับลุงลู่
โอเคใครซื้อให้ อืมขอบคุณ
ครับ ครับ
หลายๆขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่ซื้อให้คุณทำกันไม่ใหญ่แน่นอน ก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงเด้อ ปฏิบกับลูกๆเจ้าขิง ที่ได้ซื้อที่อยู่ที่นอนให้
ได้ประทีปแล้วได้ที่นอนใหม่บ่ประทีปทำตามสัญญา
อืม
ให้ข้ามก็ต้องเสือฟังประทีป กับลุง
อืมทางความลาว มันอยากได้ก็เฮือนงามเนาะ
แม่น
มันบ่ทางความปฏิบกับลูกๆกับบ่ได้เนี่ย
เวลาให้เออ
เวลาก็อยู่กับแม่ใหญ่ถ่าให้ไม่คิดกันทหาร นี่มันบอก
ได้ยินอยู่เจ้าซ้ำแม่ใหญ่เลย
นี่เยอะ อืม
เพื่อเอาแม่ใหญ่เบิ่งดูค่ะ
ถ้าก็ออกมาแต่เสื้อหยาสวนพี่น้อง สุดยอดเลยเลย
ยังแต่ผ้าปู
อืม นี่
พาพูดน่ะไล่เสื้อกระไดบ่
แม่
ได้
บ่
ไล่เสื้อตัวเจ้าซื้อมาให้ดิ
บ่ต้องเอาออกร้อยอันนี้ ทงยางมันเนี่ยบ่ต้องเอาออก
มันเก่า
มันยังบ่เปื้อนมันยังบ่เปื้อน อืมสีนี้ยังงามแหละ
ยังแต่ผ้าปูคิตตี้บ่ ที่มันเป็นสูทนะเด้ป้าทิพย์ ค่ะ
ปฏิซื้อใหม่บ่
แม่น ตัวนั้นก็สิประมาณห้าร้อยบาท ที่เป็นสูทมีผ้าห่ม
มีผมมีหมอน
บ่บ่มีหมอน มีแต่ปลอกหมอน
เอาเงินค่ะ
หมอนข้างก็ซื้อเอาหมอนอันนั้นก็ซื้อเอา
อืมมันได้หัดบอกหมอนอีก
ป้าทิพย์ว่าให้เอาหมอนข้างนำเฮ้ย
กินคำบ่
มันใหญ่
จัดเต็มให้หลานสาว
มันจะบอกพังควมบ่ มันจะ
หลานสาวบ่ดื้อก็ได้ถ้าหลานสาวดื้อก็สิบอกป้าทิพย์
อืม นี่ละก็นอน
นอนแล้วก็พับไว้
อืมนอนแล้วก็พับด้วย
อัน ยามหนาวก็เข้าไปนอนอยู่ห้อง
อืม นอนหนาวเอากลับไปนอนอยู่ห้องยามนี้มันร้อนนอนอยู่ไหนโลด มันจะมาขายบ่
ก็จะมาขายอันฝั่งไทยพี่น้องฝั่งไทยมาขายเองพี่น้อง
นี่ได้
แม่นเพิ่นมาแต่อุดร
เออ เออมีแต่ทางอุดรขอนแก่นนะเขาจะมาขาย
แม่นเพิ่นมาขายของ
สาด ที่นอนเนอกเพิ่นมาคุปี ยามอัน
อยู่อุดร
ยามเขาแล้วแห่งเพิ่นมา
อยู่อุดรไหนมีสวนน้ำมันอะไร
แม่นเปิดด่านแล้วแฮ่งเพิ่นสิมาหลายพี่น้อง
อืม
เพิ่นไปง่ายมาสะดวก
มีแต่พี่น้องอุดรขอนแก่นนะเพิ่นมาขาย
ฮักก็เว้าเมื่อวานนี้ป้าทิพย์ว่าซื้อรถเด้อ จัดการเลยป้าทิพย์ว่าให้งบมาร้อยหนึ่งซื้อที่นอนขอบบุญขอบคุณป้ากับลุงหลาย
สุขภาพแข็งแรงเนาะ
ๆแม่น
สิได้ให้กินข้ามกันเป็นใหญ่ได้นอน คันบ่มีปฏิบกับลุงลูกอะ ยังกินข้ามบ่ได้นอนก็ไม่ใหญ่
นอนพื้นน่ะเด้
<laughs> ไม่ได้นอนพื้น อันนี้กินข้ามก็ได้นอนสินอนทางความลุงกับป้าเด้อ คันยังได้คันยังได้เฮือนงาม
โดย
ร้อยกัน
นี่ซื้อ ที่นอนแล้วแล้วก็ซื้อผ้าปลอกหมอนป้าทิพย์ซื้อให้ แล้วก็ ผ้าห่มหมอน ดีใจอยู่
ดีใจขอบคุณป้าทิกับลุงลู่หลายๆเด้อที่ซื้อ ที่นอนปลอกหมอน ผ้าปู หมอนให้กินข้ามขอสุขภาพแข็งแรงบ่เจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
อ่ะเฮาไว้สบายดีป้าทิพย์นะแม่
อยากได้เยอะ เมื่อบ่
อ่ะอ่ะลองปูเบิ่งดูลองปูให้ป้าเบิ่งดู
ของยายก็มีได
ลองปูให้ป้ากับลุงเบิ่งดู
ปูสองผับหรือผับเดียว
เพราะว่าปลอกหมอน อันหนึ่งก่อนเพราะว่า หมอนนะคะมีอยู่แล้วหน่วยหนึ่ง
ปูสองผับหรือผับเดียวแม่
ปูสองผับ ปูเบิ่งดู
มาเอามา
ปูให้ป้าเบิ่งดู
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
อันนี้เฮาเฮากลับไปซื้อมามื้อนี้
อีนกอีนกอีนกบอกแกะเลยได้อีนกใส่เบิดตาบมันนี่ได้
ขิงคำกับบ่แก่คือกัน
อย่าขึ้นนะอย่าเพิ่มขึ้น เขาจะเฮาไม่ไล่คิตตี้ของเฮานะ เออคงบ่มีนะละ
ของของขิงคำน่ะขิงคำเอาไปเจ้าหญิงประทีป
ห้ามบอกไปสิบแล้ว
จะบอกประทีปแล้ว
แล้ว
ว่า
อ๋อชิงคำเอาลายเจ้าหญิง คือโต๊ะเฮาหันเดลายเจ้าหญิง
เออแม่นคือโต๊ะเจ้า ปูให้ป้าบังดูเอาผมเอาไว้ก่อนผ้าห่มนะ
เอาไว้ไหน
ขอบคุณขอบคุณประทีปหลายๆเด้อที่ส่งไออุ่น ประทีปกับลุงลู่ที่ส่งไออุ่นให้คิงคำ
ขอบคุณป้าจิ๋มหลายๆเด้อดีใจแฮง
ในป้ากับลุงทำตามสัญญาหามดื้อเด็ดขาด ป้ากับลุงว่าสิซื้อที่นอนให้ก็ซื้อ เข้าใจยุ
โดยขอบคุณป้าจิ๋มเด้อกับลุงลู เฮ็ดจะเฮ็ดดิ
ปูเซ็ตเรียบร้อยบาดนี่เป็นไงคิงคำ
ดีใจ
ลองนอนดูให้ป้ากับลุงมึงดู ครั้งแรกของนางสิได้ห้องนอนเจ้าหญิง ดีใจอยู่ลูก
ดีใจ ขอบคุณป้าฉิบกับลุงลูหลายๆเด้อ ที่ซื้อที่นอนให้น้องกินคำก็ไม่ใหญ่นอนขอให้สุขภาพแข็งแรงมาเจ็บบ่จนร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก นี่
กินคำดีใจแฮงเลย
ก่อนหมอนขางแทนเวลาแม่บ่อยู่ก็ก่อนหมอนขางแทน อ่ะอ่ะ ขอบใจประทีปเด้อขอบใจประทีปกับลุงลู่หลายๆที่เมตตา กินคำเนาะ ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเด้อ
อุ้ย โต๊ะห้องกับแบบนี้เนาะแม่
กินคำก็ดีใจ แม่น
โต๊ะห้องกับซีนี่จะยิงได้
เจ้าหญิง
เอออันนี้ก็คือกันเลย
เอาไว้ในห้องเจ้าปะลูก
อันนี้นะ
อะไรพี่น้อง
โต๊ะก็ไว้ในห้อง
มาฮอดนี้เป็นขี้ข้าวกับสิคอลาเลยเด้อพบพอกันคลิปหน้า
อย่าลืมหาก็ใส่ไลค์ก็ซ่าสร้างใหม่นั่งกินข้าวลายๆเด้อไปแล้วป้าลุงไปแล้วไปแล้วป้าลุงสบายดีป้าลุงกินคำดีใจแฮง
กินคำดีใจแฮง